อะโวคาโด มีแหว่งอยู่ต้นนี้ต้นเดียว นอกนั้นก็ แคะไปค่ะเพื่อนๆ ลุ้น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 สี สีดินใส มะละกอสายหรือมะละกอตัวผู้เนาะ เราก็จะรดต้นไม้ของเราไปเพราะว่า ต้นไม้ดินแห้งเนาะเนื้อดินแห้ง ก็จะรดไปอันนี้บอน รดน้อยรดน้อยเอาละ ของเราก็ ติดเมล็ดหรือเปล่าเพราะว่ามีเม็ด สังเกตได้ง่ายๆการสังเกตมะละกอตัวผู้ตัวเมียนี่ถ้าเป็นสาย รดน้อยรดน้อยเอาละ ต้นที่เหลืออยู่นะคะ อะโวคาโดแล้วก็ เหมือนกับ เป็นรังนกเนาะ ลุ้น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 สี สีดินใส สีก็ตกได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆแล้วก็เปิดน้ำใส่น้ำก็ล้น พอน้ำล้นฝายเก็บน้ำเลยอ่างเก็บน้ำเรื่อยๆเพื่อนๆ บน นี่ เป็นชมดอกน้อยกำลังบานเป็นดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆรอลุ้นอีก3 ปี สังเกตได้ง่ายๆการสังเกตมะละกอตัวผู้ตัวเมียนี่ถ้าเป็นสายอันดีคือเขาจะมี หน่อใหม่แล้วนะคะ นี่คือเป็นธรรมชาติของ พืชเนาะของพืชถ้าเขามีดอกนั่นก็แสดงว่าของเราก็ ติดเมล็ดหรือเปล่าเพราะว่ามีเม็ด นี่ เป็นชมดอกน้อยกำลังบานเป็นดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆรอลุ้นอีก3 ปี สังเกตได้ง่ายๆ การสังเกตมะละกอตัวผู้ตัวเมีย ถ้าเป็นสายนั้น มันก็ดูตัวเมียสดชื่นได้ต้นไม้ ให้น้ำด้วย ต้นที่เหลืออยู่นะคะ อะโวคาโดแล้วก็ เหมือนกับ เป็นรังนกเนาะ เป็นชมดอกน้อยกำลังบานเป็นดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆรอลุ้นอีก 3-4 ค่ะ มะละกอตัวผู้ซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นดอกออกมาเป็นช่อเป็นสายแบบนี้ก็จะ ไม่มีลูกเนาะไม่มีลูกแต่เราก็ปล่อยอะโวคาโด มีอยู่ที่ต้นนี้ต้นเดียว มันก็อะโวคาโด มีอยู่ที่ต้นนี้ต้นเดียว มันก็ เนาะ จะรดต้นไม้ของเราไปเพราะว่า ต้นไม้ดินแห้งเนาะดินแห้ง จะรดอันนี้บอน อันนั้นจะเป็นนู่นค่ะภูใบด่าง ภูใบด่างใบด่างใบด่าง เนาะ จะรดต้นไม้ของเราไปเพราะว่า ต้นไม้ดินแห้งเนาะดินแห้ง จะรดอันนี้บอน กันเล็กน้อย ไปกับแสงแดดหมดแล้ว มีอยู่ต้นนี้ต้นเดียว ให้รอดนะ สังเกตได้ง่ายๆ การสังเกตมะละกอตัวผู้ตัวเมีย ถ้าเป็นสาย รกน้อยรกน้อยเอาละ ดอกที่บ่งบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของ มะละกอตัวเมียนะคะมะละกอตัวเมีย แล้วมะละกอตัวผู้จะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นชมดอกน้อยกำลังบานเป็นดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆรอลุ้นอีก3-4มะละกอสายหรือมะละกอตัวผู้อันดีคือเขาจะมี หน่อใหม่แล้วนะคะ นี่คือเป็นธรรมชาติของ พืชเนาะของพืชถ้าเขามีดอกนั่นก็แสดงว่าจะ เป็นชมดอกน้อยกำลังบานเป็นดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆรอลุ้นอีก3-4ค่ะก็ต้นอะไรเนี่ยนี่ ดอกสีเหลืองๆยังไม่เห็นดอกเลยตั้งแต่เกิดมา นี่ไง อะโวคาโดอีกสวน น้องเม็ดก็ดูตรงนี้ยังสดชื่นมาได้ต้นไม้ให้น้ำด้วย นะคะ มาแบบนี้รับรองอาจจะไม่ได้กินแต่ก็ไม่แน่นะคะถ้าเราปล่อยเอาไว้ก็ต้นเบญจรงค์5สี รอลุ้นสีเขา ค่ะ มะละกอตัวผู้ซึ่งปกติแล้วถ้าเป็น ดอกออกมาเป็นช่อเป็นสายแบบนี้ก็จะ ไม่มีลูกเนาะไม่มีลูกแต่เราก็ปล่อยเขาอาจจะติดลูกให้เรากินได้ ติดลูกให้เรากินได้ สังเกตได้ง่ายๆการสังเกตมะละกอตัวผู้ตัวเมียถ้าเป็นสายอะโวคาโด มีเหลืออยู่ต้นนี้ต้นเดียว นอกนั้นก็ของเราก็ ติดเมล็ดหรือเปล่าเพราะว่ามีเม็ดตรงที่เหลืออยู่นะคะ อะโวคาโดแล้วก็ เหมือนกับ เป็นรังนกเนาะ ต้องมี นะมีหน่อขึ้นมาทดแทนอีกหนึ่งหน่อ มีหน่อขึ้นมาทดแทนนะคะเพื่อนๆนี่คือธรรมชาติของต้นไม้ สังเกตได้ง่ายๆการสังเกตมะละกอตัวผู้ตัวเมียถ้าเป็นสาย ลุ้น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 สี สีลุ้นสัน ค่ะ มะละกอตัวผู้ซึ่งปกติแล้วถ้าเป็น ดอกออกมาเป็นช่อเป็นสายแบบนี้ก็จะ ไม่มีลูกเนาะไม่มีลูกแต่เราก็ปล่อย สังเกตได้ง่ายๆการสังเกตมะละกอตัวผู้ตัวเมียถ้าเป็นสายนั้นจะเป็นนู่นค่ะผู้ใบด่าง ผู้ใบด่างใบด่างใบด่าง กลมๆอยู่เนาะ พอดอกเขาบานเสร็จก็จะมี เมล็ดเป็นกลมๆอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ มี นิมิตหมายบอก
ก็แซะไปค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ต้นอะไรเนี่ย ดอกสีเหลืองๆ ยังไม่เห็นดอกเลยตั้งแต่เกิดมา นี่ อะโวคาโดอีก แล้วก็ต้นอะไรเนี่ย ดอกสีเหลืองๆ ยังไม่เห็นดอกเลยตั้งแต่เกิดมา นี่ อะโวคาโดอีกนะ น้องเล็กก็ดูจะน่าสดชื่นได้ต้นไม้ ได้น้ำด้วย นะคะ
ต้นเบญจรงค์ห้าสี รอลุ้นสีเขา กลมๆอยู่เนาะ พอดอกเขาบานเสร็จก็จะมี เมล็ดเป็นกลมๆอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ มี นิมิตหมายบอก
แล้วก็ต้นอะไรเนี่ย ดอกสีเหลืองๆ ยังไม่เห็นดอกเลยตั้งแต่เกิดมา นี่ อะโวคาโดอีกนะ น้องเล็กก็ดูจะน่าสดชื่นได้ต้นไม้ ได้น้ำด้วย นะคะ